พยากรณ์อากาศวันนี้เตือนฝนฟ้าคะนองทุกภาคในประเทศ จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยเริ่มมีกำลังแรงขึ้น กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ ชาวนา และท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับรายงานสภาพอากาศกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยกันเป็นประจำครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กระผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และช่วยกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยครับ 19 พฤษภาคม 2564 กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณภาคใต้ ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนเพิ่มขึ้น กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคใต้ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก ทั้งนี้เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย เริ่มมีกำลังแรงขึ้น มารับฟังพยากรณ์อากาศเป็นรายภาคกันเลยนะครับ เริ่มจากที่ภาคเหนือนะครับ อากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากนะครับ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน พะเยา น่าน พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 ถึง 39 องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากนะครับ บริเวณจังหวัดเลย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ภาคกลางนะครับ อากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ และลพบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37ขออภัยครับ 33 ถึง 37 องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกนะครับมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-32 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมาก ในช่วงบ่ายถึงค่ำอุณหภูมิต่ำสุด 27-29 องศาเซลเซียส สูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ครับนี่ก็เป็นรายงานสภาพอากาศสำหรับประเทศไทยวันนี้ ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็กราบขออภัยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีเงินใช้และที่สำคัญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนตลอดปีและตลอดไป สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ